สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวทีวีบ้างนะครับ อันนี้ เป็นทีวียี่ห้อ haier นะครับ ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ดูที่ดาราเป็นหลักนะครับว่า ใครเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ถ้าพรีเซนเตอร์รูปหล่อหน้าตาดีหน่อยเขาก็ขายดีนะครับ อันนี้มีคนกล่าวไว้นะครับ แบรนด์ตัว haier นี่ก็คือบอย ปกรณ์นะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ ส่วนแบรนด์มิตซูก็จะเป็นโป๊ปนะครับ โป๊ป อเจ้านะครับ ใครชอบบอย ปกรณ์ก็ haier นะ haier ส่วนใหญ่ ตัวผลิตภัณฑ์ที่เขาขายดีนะครับ จะเป็นแอร์นะครับ แอร์ติดผนัง ซึ่งทุกวันนี้ก็เจาะกลุ่มมาถึงแอร์สี่ทิศทาง แอร์แขวน แอร์อะไร มันจะเอาแอร์ทั้งตลาดเลยนะครับ ตอนนี้ haier ก็ขายดีนะครับ เหตุผลที่ขายดีก็ด้วยราคาถูกนะครับ แต่ราคาถูกอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่เหตุผลนะครับ เพราะว่าของเขาดีด้วยนะ มันก็เลยขายดี อันนี้ความบางนะครับของทีวี แต่ทีวีขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเห็นใครที่เขาซื้อใช้กันนะครับ ทีวีจะดังไปทาง Samsung LG TCL มากกว่านะครับ ถ้าแบรนด์จีนก็ TCL จะดังมากกว่านะครับ อันนี้เป็น Android TV นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่า อันนี้นะครับ กลับสู่หน้าโฮมนะครับ อันนี้น่าจะประมาณสักกี่นิ้วดี น่าจะประมาณ 50 นิ้วนะตัวนี้ อันนี้ผมไม่ได้เอาตลับเมตรมาวัดนะ มันก็ไม่ได้มีเขียนบอกนะครับ อาจจะบอกตรงฉลากด้านหลังนะครับ แต่ว่าติดผนังแล้วนะ ขยับให้ดูไม่ได้นะ อันนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบแบรนด์นี้นะ ก็สามารถซื้อมาตกแต่งห้องนอนห้องรับแขกได้นะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่แบบติดตลาดอยู่เหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่แบรนด์โนเนมอะไรนะ อันนี้ก็มี Play Store มีอะไร การใช้งานใช้ง่ายนะครับ ตัวสำหรับ Android TV ผมว่าเริ่มคุ้นชินแล้วนะครับ ส่วนของ LG Samsung มันจะเป็นบางรุ่นมันจะเป็นระบบของมันเองนะครับ แต่ผมชอบทาง Android TV มากกว่านะ มันโหลดแอปโหลดอะไรเพิ่มเติมได้นะ มันจะมีรุ่นใหม่มา มันจะมี Google TV ด้วยนะครับ ซึ่ง Google TV Android TV มันทำมาให้งงนะครับ ผมก็เลยเลือก Android TV นี่นะครับ มันมีมาก่อนนะครับ ขอจบการรีวิว TV haier เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อันนี้เป็นชุดแขวนผนังนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ต้องการโต๊ะทีวีมาเกะกะนะครับ ชุดแขวนผนังก็ตอบโจทย์นะครับ ซึ่งรุ่นนี้แค่มีอินเทอร์เน็ตในบ้านก็ดูช่องทีวีช่องอะไรได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีจานดาวเทียมมีอะไรนะ แค่มี Wi-Fi นะครับ ไปแล้วนะครับ